ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับ วันนี้มาที่งานเกษตรกำแพงแสนและรอบนี้ก็มาชมบูธต่างๆ นานามากมาย มากๆจริงๆ พวกเครื่องจักรกลเกี่ยวกับการเกษตรนะฮะซึ่งรอบนี้ผมมาอยู่ที่บูธของทะเลทอง มาแนะนำกับรถตีดินซะหน่อย เพราะว่ายังไม่เคย รีวิวพรีวิวรถตีดินเลยโดยเราจะได้ผู้เชี่ยวชาญของทางทะเลทองนะครับนั่นก็คือพี่อะไรพี่ดังๆเลย
ณลินขุนทิพย์ครับ
นารินทร์ขุนทิพย์นะฮะจะมาแนะนำ รถ
อ่า
อะไรนะ
รถตีดินครับอันนี้รถเป็นรถตีดินที่ขับเคลื่อนด้วยเพลาอิสระ ใช้การเดินด้วยน้ำมันครับผม
ใช้เป็น track
เป็น track ครับเป็น track
นี่ อ๋อ นี่นะฮะ เป็น track
เป็น track ขับเคลื่อนอิสระครับผม คือการตีดินอันนี้เหมาะกับนาลม เหมาะกับลงนาลมลุยนาลมที่เลน
นะ อ๋อ
ลมที่รถแทรกเตอร์ลงไม่ได้ล้อยางลงไม่ได้อันนี้เราทำงานได้หมดครับ
โอเค ไอ้นี่พี่
ครับ
อันนี้ใช้กับอะไรทั่วไปได้
อันนี้มีอะไรทั่วไปครับแต่บริษัทคือจดลิขสิทธิ์มาเป็นแบบนี้ใช้ได้หมดครับ
อ๋อนี่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเลย
ครับผมคือทำเป็นตัวเดินแมคโครครับผม
เราเดินแมคโครโอ้
แล้วก็สร้าง pocket สร้างตัวเดินของเราเองหมดครับ
มีให้เลือกทั้งแท็กยางแท็กเหล็ก
ไม่มี track เลยครับตอนนี้ก็คือว่าเราทำ track ยางอยู่ครับ
ทำแท็กยางอย่างเดียว
ครับผม
อ๋ออ่ะมาสเปคคันนี้ดีกว่า
เป็นเครื่อง90แรงเทอร์โบครับผม
ไอ้90แรงเทอร์โบ
ครับ
ใช้เครื่องของ
จะ คัมมินครับเป็นคัมมินครับผม
เครื่องคัมมิน 90แรงเปิดได้ป่ะพี่
เป็นเครื่อง90แรงเทอร์โบครับ
อ๋อมองนี้ทำเอง
ครับ
950,000
ครับผมราคาตอนนี้อยู่ที่ 950,000 ครับ
ผ่อนได้
ผ่อนได้ครับผ่อนได้ดาวได้ครับผม
อ่ะผ่อนได้ดาวได้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่
30% ครับ
30% ก็อยู่ประมาณ
300,000 กว่า
300,000
ครับ
นิดๆผ่อนรายปี
ครับ ครับผ่อน
อ๋อเป็นเครื่องบล็อกคัมมิน
ครับ
อันนี้ปั๊มไฮ
ครับมันมีปั๊มขับเคลื่อนในตัวเป็นปั๊มคู่ปั๊มตัวเดินเป็นปั๊มคู่เดินอิสระ
อันนี้ปั๊ม
ปั๊มอันนี้เป็นไฮดรอลิกครับ
ยกหางอย่างเดียว
ครับยกหางยกแขนหน้าครับ
อ๋อยกหางยกแขนหน้าแล้วปั๊มตัวเดินอยู่ข้างล่าง
ตัวเดินอยู่ตรงกลางอยู่ข้างในครับ
อยู่ตรงกลาง อ๋อ นี่เป็น oil ไฮดรอลิก
ครับผม
โอเค อ๋อดูเครื่องด้วยนะครับ เออเครื่องฝั่งนี้สวยดี
ครับ
ใช้เป็นปั๊มแบน
ครับ
ปั๊มมันอันนี้ก็ตึกตึกตึกโอเค
ครับผม
มีตัวแทนจำหน่ายไหม
มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์เชียงรายศูนย์ มหาสารคาม
อ๋อ
แล้วก็ศูนย์ สกลนครครับผม
เวลาซื้อก็เจอหน้าพี่นี่แหละเวลาซ่อม
ครับผมก็จะไปส่งทุกที่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ส่งรถทุกที่ครับทั่วไทยครับ
เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับหลายๆบูธ
ครับ
<laughs> ก็เป็นรุ่นเขาเรียก
90แรง CW 90
CW นี่นะ CW 90X
90X
เป็นรถตีดินของ คันนี้เป็นรถตีดินของทะเลทองโดยที่ไอ้
ของไทยสร้าง
อันนี้เป็นงานของคนไทยนะก็ตัวนี้จะได้ไปพร้อมกับโรตารี่สยามอิมขนาด 2 เมตร
2 เมตรครับ
เรามาดูระบบก้ามปู
แล้วเป็นระบบไฮดรอลิกกดหลังได้ครับ
อ๋อเป็นระบบยกนอก
ครับ
ไม่ได้มีฝาไฮ
ไม่มีครับ
เป็นยกนอกเลย
ครับ
ใช้
เขา
PTO
PTO ปั่นครับ
ไฮดรอลิกหมุน
มีเกียร์ PTO หมุน 2เกียร์ครับเกียร์ช้ากับเกียร์เร็ว
2 เกียร์
ตัวนี้สามารถเดินเกียร์ช้ากับเกียร์เร็วได้ดูที่มือเรา ครับเป็น
อ๋อ
speed
ขอปิดคลิปแล้วกันนะฮะเป็นไงบ้างกับรถแทรกเตอร์รถตี ดิน 90 แรงของทะเลทองนะครับคันนี้ 950,000 บาทท่านใดสนใจก็ไปที่
บริษัททะเลทอง
บริษัททะเลทองนะครับ Facebook ทะเลทอง
หรือ Facebook ทะเลทอง
Facebook ทะเลทองนะครับเข้าไป
add ไลน์ทะเลทองก็ได้
ไลน์ทะเลทองอะอะไรที่อยู่ต่างๆนั้นนะเดี๋ยวผมขึ้นใต้คลิปแล้วกันว่าไปติดต่อกันยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Tractor BOYz นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปที่จะไปรีวิวอะไรในงานแทรกเตอร์เกษตรงานเกษตรแฟร์ในครั้งนี้นะครับงานเกษตรกำแพงแสน งานอะไรวะ นั่นแหละฝากด้วยรายการจ้าไปแล้วจ้า